สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มา เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ามาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้า ดาวโจนส์รอบปกติวันนี้วันที่ ยี่สิบห้าจ้า ดาวโจนส์รอบปกติวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า สำหรับผลดาวโจนส์ของวันที่ยี่สิบสี่ สำหรับวันที่ยี่สิบสี่ให้ไปที่เด่นแปดกับหกวิ่งลูดพ้นจ้าบนออกแปดศูนย์เก้าโอ้โหสำหรับเด่นแปดวิ่งลูดแปดของเฮามาลักลอยเนาะจ้า เด่นแปดวิ่งลูดแปดของเฮามาอยู่ ลักลอยแปดศูนย์นี่คือมาตัวเน้นเลยเนาะดันมาอยู่ลักลอยลักสิบเนาะจ้าโอ้โห สำหรับศูนย์เก่าของเฮาก็มี ของเฮามีหกศูนย์นะจ้าโอ้โหตีลังกาตีลังกา ตีลังกาไปนิดเดียวจะหกกับเก้านี่ค่อนข้างอันตรายแล้วจะมักมากค่ะ มักตีลังกาคักเนาะสำหรับหกกับเก้าเนาะจ้ะ ตัวอันตรายของแนวทางทุกๆแนวทางคือหกกับเก้านี่แหละ มักตีลังกากัน อ่าสำหรับรอบบ่ายอ่าสำหรับสองตัวล่างจะสามห้า พลาดไปเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาหุ้นดาวโจนส์มื้อนี้พลาดไปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะ เด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮานี่มาหลักร้อยซะเนาะถ้าไซวิ่งจริงๆอาจสิได้เนาะจ้ะสำหรับ แปดเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้ะก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละ หนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับดาวโจนส์วันนี้ให้ไปที่เลขเด่น สามกับสองวิ่งรูดจะติดเบิ้ลไว้สามสามและสองสอง สายวิ่งสายรูดถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะเด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวจ้ะสามกับสอง สำหรับตัวจับคู่เด่นสามวิ่งรูดสามมี สามสี่ สามหก สามแปด สามห้า สามเจ็ด สองจับคู่สองเจ็ด สองสี่ สองสามคู่เด่นสองสามสามสอง สองห้า ตามด้วย สองหก เห็นอยู่เนาะ สามเจ็ดกับสองหกนี่คืออยู่ชุดท้ายเลยเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า สองเน้นไปที่สองห้ากับสองสี่ สำหรับตัวเน้นเมื่อนี้คือแอดจอย ได้คล้องเหรียญมาใหม่จ้ะ สีสัตว์กว่าเดิม สำหรับเด่นสามหลุดสามเน้นไปที่สามเจ็ดสามแปด สีสัตว์อยู่เนาะ ไฮไลท์ตัวเน้นสีใหม่จ้ะ รู้สึกว่าสีเบิ่งง่ายกว่าเดิมเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของวันที่ยี่สิบห้าจ้ะสำหรับดาวโจนส์รอบปกตินี่คือผลออกเวลาประมาณตีสาม สามนาทีห้านาทีสิบนาทีเลทสิอยู่ในระหว่างประมาณนี้เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบอย่างไรก็จังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าแนวทางมีข่าวมีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทางจ้า มื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ ทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า